อ่ะฟ้าใหม่จะเล่นอะไรลูก
เล่น
อันไหนอ่ะ อันนู้นเหรอไอ้ที่มันหมุนหมุนนั่นเหรอลูก ใช่ไหมไอ้ที่หมุนหมุนนั่นนะ ฟ้าใหม่กล้าขึ้นเหรอคะ
กล้าค่ะ
อ๋อโอเคค่ะไปไปไป ไปเลย ไป ไปเลย ไป ไปเลย ขึ้นอันไหนลูก อันนี้เหรอ ไปขึ้นเลย ทำไม
ฮะไม่เอาไม่ต้องจับมือได้ไหมอ่ะ
อื อ อะไรนะ
ไม่ต้องจับมือได้ไหม
ได้ไม่ต้องจับมือก็ได้ยุงกัดอ่ะไม่ขึ้นสักทีเลยอ่ะ
ได้อ่ะ ไม่ดีเลยอ่ะยุงกัดใช่ไหม
เออ
อุ้ยมีไฟกับไฟฟ้าด้วย ออกมา ออกมือ
safety ฟ้าใหม่เกาะ safety ที่เกาะยังไงเกาะเกาะเกาะดิเกาะดิเกาะยังเกาะเกาะไว้เออเกาะไว้ โอ้ยทำไมเอื้อมไม่ถึงเลยนะ <laughs> เกาะไว้แน่นๆนะ ไม่ต้องเกาะสูงเกาะต่ำๆนะลูกเกาะต่ำๆไม่ต้องเกาะสูงค่ะเกาะต่ำๆลูกเกาะสูงก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่อยู่เกาะต่ำๆเอออย่างนั้นแหละ เอาทำไมไปถอยหลังล่ะ ทำไมเขาถอยหลังล่ะลูก
เดินหน้าแล้วเดินหน้าแล้ว
ไปแล้วไปแล้วขึ้นแล้วดูดิ
ลูกได้
สนุกไหม
ลูกเห็นพี่กายยืนรอด้วย
สนุกไหม สนุกไหมลูก แข็งแรงไหม แข็งแรงนะ
ค่ะ
เออ เอาสลับแล้วโอ้ขึ้นแล้ว ว้าวขึ้นแล้ว โอ้ สนุกไหมโอ้โห เอ้ยเกาะไว้นะโอ้ย advance มากเลยลูกบ๊ายบายเออบ๊ายบายกล้องหน่อยแล้วบ๊ายบายกล้องหน่อยเออบ๊ายบาย สนุกไหมโอ้โห เอ้ยเกาะไว้นะเกาะเกาะไว้นะเกาะไว้นะลูกนะ เกาะไว้นะคะ โอ้ยเกาะไว้นะ โอ้ย มา
เฮ้ย
โอ้ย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 สนุกเลยไม่เสียวเลยใช่ไหม ไม่เสียวเลยนะ
ไม่ไหวเสียว
ไม่หวาดเสียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ทำไมเครื่องเล่นไม่เสียวเลยอ่ะ ฮะ เครื่องเล่นยังไงไม่เสียวเลยเนี่ยเครื่องเล่นเนี่ย ฮะเครื่องเล่นยังไงไม่เสียวเลย ฮะ เหรอเครื่องเล่นไม่เสียวเลยเหรอลูก
แต่ตอนนั้นมันแรงเกินไปแล้วหนูก็กิน
อ๋อแรงไปแล้วก็กรี๊ดใช่ไหม อ๋อ
ถ้าไม่แรงมันแบบเนี้ยหนูก็จะไม่กินเพราะว่า
เหรอ อ๋อ อืม ไม่เสียวเนาะ เสียวไหมไม่เสียวนะ นั่งได้เนาะ เออชิวๆเนาะเหมือนนั่งชิงช้าสวรรค์นะเนาะ โอ้ยเขาลงแล้วเปล่าเนี่ย เสร็จแล้วเปล่าเนี่ยจบรอบแล้วเหรอ อย่าบอกจบรอบแล้วนะ ไม่นะ <laughs> ช้าๆลงแล้วอะลูกเขาช้าลงแล้วอะ เขาช้าลงแล้วพ่อไม่ จบรอบแล้วแน่เลยอะ ฮะ จบรอบแล้วแน่เลยลูกเนี่ยเนี่ยเขาช้าลงแล้วเนี่ยค่อยๆจอดแล้วเนี่ย ฮะ ว้าย ฟ้าใหม่ ช้าลงแล้วจอดแล้วอะ ว้ายปิดจ็อบเลย ปิดจ็อบแล้วไปเล่นอะไรต่อไหม bye bye ก่อนดิ bye bye กล้องก่อนเดี๋ยวจะไปเล่นบอกด้วยจะไปเล่นอะไรต่อแล้วนะคะ
ไปเล่นอะไรต่อแล้วนะคะ ไปเล่น บ้านลมค่ะ
ไปเล่นบ้านลมนะคะ โอเคค่ะ ฟ้าใหม่
อะไร
เป็นยังไงบ้าง
แบบ
เป็นไงบ้าง
สนุก
เป็นไงบ้าง
สนุก